สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาดูในเรื่องของการตัดสินใจกัน การตัดสินใจครั้งนี้ ไม่รู้ว่าผิดหรือถูก และก็ไม่รู้จะตัดสินใจเรื่องอะไรด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่า มีเรื่องอะไรที่คุณจะต้องตัดสินใจ แล้วการตัดสินใจนั้นจะมีผลดีหรือผลเสียอะไรต่อคุณบ้าง นะจ๊ะ อ่ะ มากันที่ธาตุแล้วกันทำเป็นธาตุเนาะ มากันที่ธาตุแรก ธาตุแรก มากันที่ธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะ เรามาดูซิว่ามันจะมีเรื่องราวอะไร ให้คุณได้ตัดสินใจ ณตอนนี้และการตัดสินใจนั้นจะถูกหรือจะผิด แต่มันก็ไม่เป็นไรหรอกผิดเป็นครูค่ะ ผิดเป็นอาจารย์ ผิดเป็นผอเดี๋ยวนี้ <laughs> มา ดินพฤษภกันมังกรมาดูซิว่า คุณจะต้องตัดสินใจในเรื่องของอะไร และการตัดสินใจครั้งนี้จะถูกต้องหรือไม่ อืม มาดูซิ การตัดสินใจ เออ ต้องเข้มแข็ง ใช่ ต้องเข้มแข็ง ต้องปรับตัว ปรับเปลี่ยนอารมณ์ การตัดสินใจอะไร คุณจะตัดสินใจในเรื่องของอะไรคะ ดินพฤษภกันมังกร เกี่ยวกับงาน เกี่ยวกับเงิน เกี่ยวกับความสัมพันธ์ หรือเกี่ยวกับเรื่องอะไร โอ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  โอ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 อ่ะ ธาตุดิน ถ้าอาจารย์มองเห็นในเรื่องของคุณนะนะ มันอาจจะเป็นเรื่องของความรักสลับกันไป ใช่ เป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เป็นเรื่องของ การเริ่มต้นใหม่กับบางสิ่งบางอย่างหนึ่ง บางคนเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของการทำงาน สอง บางคนเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของความรักหรือการตัดสินใจเรื่องความรัก เอาในเรื่องของการทำงานก่อน คุณกำลังลังเลอยู่นะตอนนี้เหมือนกำลังลังเลว่าคุณจะตัดสินใจเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่ง อาจจะเป็นในเรื่องของการทำงาน บางคนกำลังคิดถึงการทำงานเก่าๆ ที่เราเคย เราเคยคิดจะทำอ่ะ แล้วแล้วเราไม่ได้ทำ เราไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำที่ไม่ได้สานต่อนะที่ตั้งใจไว้ แต่ตอนนี้คุณกำลังตัดสินใจที่จะเริ่มต้น อืม เริ่มต้นกับการงาน เริ่มต้นให้จริงจังขึ้น กำลังเริ่มต้นใหม่ให้จริงจัง แต่ก็มีความรู้สึกละล้าละลังอยู่เหมือนกัน ว่าการตัดสินใจเนี่ยมันจะถูกต้องไหม หรือการตัดสินใจเนี่ยมันมันควรจะเดินไปเส้นทางใดดี มันดูสับสนเหมือนกันนะ นะ เหมือนของเก่ากับของใหม่อะ เอาไงเอาลาออกจากที่เก่าไปเริ่มต้นที่ใหม่ หรือการทำงานของตัวเอง อืม มันแปลกๆอยู่นะ ไพ่มันดูกังวล ไพ่มันดูกังวล ไพ่มันยังดูลักษณะของคนที่แบบทะเลาะกับตัวเองยังไม่เสร็จอ่ะ เออ มันดู มีความกังวลใจ มีความ คิดกลับไปคิดกลับมา อืม มั่นใจเถอะค่ะ ดูไพ่แล้วเนี่ย มั่นใจเลยว่าสิ่งที่คุณจะตัดสินใจมันถูกแล้ว จริง แต่คุณจะต้องอดทนรอหน่อยกับการตัดสินใจนั้น การตัดสินใจไม่ได้มีผลในเพียงข้ามคืน ตัดสินใจปุ๊บทำงานปั๊บรวยปุ๊บไม่ใช่ขนาดนั้น เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเริ่มศึกษาการเริ่มต้นใหม่กับอะไรก็ตามต้องศึกษาก่อน ต้องศึกษาต้องมี passion กับมัน ต้องพยายามควบคุม พยายามควบคุม พยายามดูตัวเองว่าตัวเองถนัดสิ่งไหน ให้ดี เออ บางทีมีเพื่อนมาชักชวนลงทุนอะไรเงี้ย คุณต้องดูด้วยว่ามัน มันเหมาะสมกับการลงทุนไหม เออ มันช่วงนี้มันลงทุนได้ไหม ถ้าจะทำอะไรก็ตามนะ ให้ศึกษา ไพ่ ไพ่บอกให้ศึกษา ไพ่บอกว่ามีความรู้ให้แตกฉาน แล้วถ้าคุณเริ่มต้นใหม่กับสิ่งที่คุณเคยศึกษามานาน อาจจะเป็นสิ่งบางสิ่งเนี่ย คุณเฝ้ามันอยู่ คุณดูมันอยู่ อ่า คุณเคยลองทำไปแล้ว อย่างเงี้ย แล้วคุณจะมาปัดฝุ่นทำใหม่แบบเนี้ย ก็มีโอกาส ก็มีโอกาส แต่สิ่งที่ สิ่งที่ท้าทูคืออะไร คือการตัดสินใจให้แน่วแน่ค่ะ เหมือนพอคิดได้ ตัดสินใจได้แล้วลุย ลุยเลยค่ะ อย่าลังเล อ่า ลุยไปข้างหน้า อย่าได้รังเล อย่าได้แบบ มันเหมือน มันเหมือนอารมณ์ยังตีกับตัวเองไม่เสร็จอะ เอาไงเดียเดินหน้าเต็ม เต็มสูบเหรอ หรือว่าจะ จะค่อยๆลงไปทีละน้อย คือการสม่ำเสมอ การมีระเบียบวินัยในการทำสำคัญมากนะดินนะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเดินหน้า ไปกับสิ่งที่คุณจะทำ หนึ่ง ศึกษาให้ดี สอง ฟังหาที่ปรึกษา หาผู้รู้ อ่า ผู้รู้นักปราชญ์ อย่างเงี้ยค่ะ ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ไม่ใช่น้อยเลย กับการตัดสินใจครั้งนี้ ส่วนอันที่สองในการตัดสินใจเนี่ย ในเรื่องของความรัก อืมกำลังตัดสินใจในเรื่องของความรัก ตัดสินใจว่าอะไร ตัดสินใจว่าจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ หรือว่าจะเอากันเก็บไว้ก่อน ไว้เป็นกัลยาณมิตรก่อน หรือว่าเก็บ เอ่อ เราก็คุยคุยไปก่อน เราไม่จำเป็นต้องตัดใจอะไรอย่างเงี้ย แต่ต้องดูในบริบทของคุณด้วยว่าการอยู่แบบเนี้ย มันทุกข์ทรมาน หรือการไปมันทรมานกว่ากัน เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะไป จะไปต่อหรือไม่ไปต่อในความสัมพันธ์ละละละลังอยู่แบบเนี้ย ก็คือคุณจะต้องรู้อยู่แล้วล่ะว่าการกลับไปมันมีความสุขไหม และการไม่กลับไปมันมีความสุขไหม อืม หรือว่าถ้าให้โอกาสเขา มันมีใครบางคนจะกลับมาขอโอกาสอ่ะ คุณพร้อมจะให้โอกาสเขาไหม คุณพร้อมจะให้โอกาสเขาไหม คุณพร้อมที่จะ เรียกว่าคุณพร้อมที่จะรับสิ่งที่มันเป็นไปไหม เพราะว่าถ้าคุณบอกว่าอยากให้เขาเปลี่ยนแปลง อยากให้เขาปรับปรุงอะไรอย่างเงี้ย มันยังไม่ได้ เออ มันยังไม่ได้เป็นขนาดนั้น มันยังมีความรู้สึกว่า เอ่อ ในความสัมพันธ์เนี้ย บางคนมาขอโอกาสแต่ไม่ปรับปรุงไม่เปลี่ยนแปลงไม่แก้ไขอะไรเลย มันก็จะเหมือนรูปแบบเดิมๆอ่ะเราก็ต้องทน ถ้าถ้ามองถึงการที่คุณให้โอกาสแต่คุณก็มองข้ามความสัมพันธ์ที่มัน toxic ออกไปแล้วกัน อาจจะมองข้ามว่าเออเขาเป็นอย่างนี้แหละช่างมันเถอะอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ถ้าเป็นอย่างนั้นได้นะ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นก็โอกาสที่คุณจะปรับ ตัวหรือจะให้โอกาสใครก็ได้ หรือจริงๆเราไม่จำเป็นต้องตัดสัมพันธ์กับใครค่ะ เออเราไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเยอะหรอกไม่ต้องเป็นต้องตัดหรอกก็ทิ้งมันอย่างเงี้ยแต่เราก็อย่าไปใส่ใจ พยายามอย่าใส่ใจให้มันมากนัก เพราะว่าความใส่ใจหรือการที่คุณไปโฟกัสกับสิ่งนั้น มันจะทำให้คุณทุกข์อยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่ทุกข์ มันทำให้คุณทุกข์เกิดความทุกข์เกิดความยุ่งยากลำบากใจ เกิดความรู้สึกไม่สบายใจเลยอย่างเงี้ย อืม การตัดสินใจครั้งนี้มันถูกมันโอเคไหมล่ะ ถ้าตัดสินใจไปแล้วอะ Six of Cups กลับไปเพื่อเริ่มต้นใหม่เหรอ อืม มันโอเคไหมมันโอเคนะ ถ้าคุณตัดสินใจในเรื่องของการงานมีโอกาส มีโอกาสในเรื่องของการทำงาน ที่คุณจะมุ่งมั่นและสู่ความสำเร็จได้จริง ๆ แต่ว่าต้องมุ่งมั่น ต้องมุ่งมั่น ต้องมุ่งมั่น ต้องเด็ดขาด ต้อง ต้อง ต้องพร้อม กับการที่คุณจะทำสิ่งนี้จริงๆอ่ะ ถ้าเป็นเรื่องของการทำงานนะ เอ่อ มีโอกาสที่จะนำมาซึ่งรายได้ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงมาก โอกาสมี แต่ว่าทำใจหน่อยละกัน เพราะว่าช่วงนี้มันอาจจะเป็นช่วงที่แบบว่า อืม มันไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าไม่ได้ได้มาฉับพลัน แต่มันเป็นอนาคตที่ดีได้ ในเรื่องของความสัมพันธ์ล่ะ ถ้าในความสัมพันธ์ตัดใจเลิกกับใครคนนั้นมันดีไหม ตัดสินใจถูกไหม ตัดสินใจถูกแล้วหรือยัง ก็ถูกนะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย ตัวคุณเองมีตัวเลือกเยอะ คุณมีตัวเลือกเยอะ คุณมีความลับเยอะ คุณมีโลกส่วนตัวสูง คุณอาจจะเบื่อกับการความวุ่นวาย ใช่ถึงมาถึงแม้แต่ความสัมพันธ์ที่ขนาดว่ารักเขาอยู่ล่ะ แต่การที่รักเขาก็ตามแต่ว่าถึงจะรัก โอ้ มันเลือกไม่ได้อยู่แล้วนี่ อืม ก็ตัดสินใจถูกค่ะ ถ้าจะเลิกนะ เพราะว่าคุณจะต้องไม่ไม่ไม่กลับไปอยู่ตกอยู่ในวังวนแห่งความทุกข์เหมือนเดิม โฟกัสกับเขาแล้วแล้วเขามีเรื่องดราม่ากับชีวิตอะดราม่าตลอดเวลาในในขณะที่คบกันค่ะ มันไม่ได้สร้างความสุขสดชื่นเพียงอย่างเดียว มันสร้างความอึดอัดใจสร้างความทุกข์ใจแล้วก็ไปไปกลับกลับกันหลายครั้งหลายหนแล้ว มันเหมือนมีกรรมเก่าที่ดึงรั้งกันไว้ พอจะจากไปเขามาง้อเราก็ใจอ่อน สองดาบคุณลังเลมานานแล้วอะ ในการตัดสินใจครั้งนี้คุณก็ยังลังเล ตอนนี้คุณก็ยังลังเล ใจหนึ่งมันมีความรู้สึกว่าแน่วแน่แก้ไขในสิ่งผิดคือจะเดินไปข้างหน้า แต่พอโดนง้องอน พอพอเขามาง้อสักหน่อยก็วิ่งกลับไปอยู่ในจุดเดิม แล้วก็ไปทำเหมือนเดิม เข้าอีหลอบเดิม นั่นแหละ ถ้าคุณตัดสินใจที่จะเดินไปข้างหน้า ก็เป็นโอกาสดีๆสำหรับตัวคุณเองที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่กับสิ่งใหม่ๆ เพียงแต่ว่า อืม คุณต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดแหละ เพราะว่าถ้ามันไม่ได้ตัดสินใจให้เด็ดขาดในความสัมพันธ์เนี้ย มันก็ยังคงมีความรู้สึกคาราคาซัง กลับไปกลับมาวนลูปกันอยู่แบบนี้ไม่รู้จบ ไม่รู้จบ อืม ถ้าคุณจะอยากไปจริงๆ คุณก็ต้องอยากไปโดยที่แบบว่าไม่หันหลังกลับแล้ว หรือไม่ใช่ หรือไม่ใช่คุณอาจจะแค่เรียกร้องความสนใจล่ะ อาจจะเป็นการแค่แบบ เราอยากให้เขาใส่ใจเรามากกว่านี้ บางคนไม่ได้ต้องการคำพูดออกไป บางคนไม่ต้องการเลิกจริงๆนะ ไม่ใช่ต้องการเลิก แต่เพียงให้เขารู้ว่า คือคนเราอ่ะเวลาของมีค่ามันอยู่ในมืออ่ะ มันก็ไม่ได้ มันไม่ได้เห็นคุณค่าใช่ปะ แต่พอของบางสิ่งบางอย่างของของตายกลายเป็นของคนอื่น หรือของตายกลายของตายจะไปแล้วอย่างเงี้ย มันเริ่มสร้างคุณค่า เอ่อ อะไรที่มันรู้สึกเป็นของตายเนี่ย มันไม่เห็นคุณค่าหรอกค่ะ แต่พอว่าเรารู้ว่าคนที่เราคบคนที่เรารักเนี่ย เขาจะไปจริงๆแล้วนะ เขาไม่เอาเราแล้วนะ เราไม่เอาเขาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะสร้างคุณค่าให้ตัวเอง มากกว่า เออ ของตายกลายเป็นของคนอื่นเหรอ อืม ถ้าคุณตัดสินใจ แน่วแน่ กับสิ่งที่เป็นอยู่ อาจจะเป็นอะไร อาจจะเป็นความรู้สึกของคุณเองว่าตัวคุณเองอ่ะ อาจจะคิดว่าในความสัมพันธ์เนี้ยจริงๆแล้วมันมีอยู่ มีอยู่ มันก็ มันก็ไม่ได้ดีอ่ะ มันไม่ได้สร้างความสุขเลยอ่ะ คุณก็ต้องตัดสินใจที่จะเดินหน้าไปข้างหน้าแล้วกัน เพราะว่ามองแล้วเนี่ย คุณก็มีตัวเลือกเยอะนะ ตัวเลือกสำหรับคุณ เอางี้อยู่ตรงไหนแล้วสบายใจก็อยู่ไปค่ะ อยู่ตรงไหนไม่สบายใจก็ถอยออกมาแล้วกัน แล้วความรักอะไรที่มัน มันมีความรักอะ ถ้าชีวิตรักมันดราม่าตลอดอะ มันก็ไม่โอเคไหมสำหรับบางคนนะ มันมีแต่แบบว่าคุยกัน คุยกันได้ดีกันดีกันหวานแหววกันได้สามสี่วัน อีกที่เหลือทะเลาะกันอยู่ตลอดอย่างเงี้ย มันก็ไม่โอเคนะ อืม มันบั่นทอนนะ มันเครียดนะ มันกดดันนะ มันไม่โอเคนะ มันก็อยู่ที่คุณจะตัดสินใจแหละว่าคุณจะ คุณจะยินดี ยินดีที่จะไปกับความสัมพันธ์นี้หรือเปล่า หรือว่าคุณคิดว่าถ้าคุณไม่ได้ใส่ใจกับมัน คุณสามารถที่จะเดินหน้าไปได้เลย อืม อยู่ก็ได้ ไปก็ได้ ได้ทั้งสองแบบเลย แต่ว่า อยู่แล้วทุกข์ใจไปอีกนานค่ะ อืม เอ่อ มันมองการตัดสินใจครั้งเนี้ย อืม บางคนอาจจะไม่ได้ บางคนเรารู้สึกว่ามันไม่ได้มีกันสองคนอะ ปัญหาหนึ่งนะ มันไม่ได้ไว้ใจกัน สองมันเหนื่อย สาม มันไม่มีสถานะ แล้วมัน แล้วมันจะเจอดราม่ากันอยู่บ่อยๆ เพราะฉะนั้นการตัดสินใจครั้งนี้ ถูกไหม ก็ ก็ถูกนะ ถ้าคุณจะตัดสินใจมุ่งหน้าไปข้างหน้า อยู่ก็วังวน ไปก็อาจจะเจออะไรใหม่ๆสำหรับชีวิต การเริ่มต้นใหม่ passion ใหม่ อารมณ์ใหม่ๆ สำหรับคนที่จะเข้ามาก็ได้ เปิดใจสำหรับคนที่จะเข้ามาก็ได้ เพราะว่าถ้าเรายังอยู่ในวังวนเนี้ยมันก็ทุกข์อยู่แบบนี้แหละ อืม ถ้าคุณตัดสินใจครั้งนี้ถือว่าถูกต้องแล้ว เป็นการตัดสินใจที่ ที่อาจจะคิดมานานแล้ว มันอาจจะเกิดเหตุการณ์หลายๆครั้ง หลายๆมาในชีวิตมากอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะจ๊ะ โอเคไหม ฮะ ขอไพ่แนะนำในการตัดสินใจครั้งนี้หน่อย ขอไพ่แนะนำให้กับการตัดสินใจครั้งนี้หน่อย Two of Cups Love Love โอ้โห ตัดสินใจได้ไหมเนี่ย เนี่ย พอตัดสินใจที่จะเราจะตั้งใจที่จะไปแล้ว เราจะไม่เอาแล้ว เขาก็กลับมา เราจะไปอยู่กับครอบครัวเราละ เขาก็ยังกลับมาขอโอกาส เออ การกลับมาขอโอกาสก็สร้างความลำบากใจ สร้างความรังเล สร้างความคิดให้คุณ เหมือน เหมือน เหมือนเราต้องมานั่งคิดใหม่อะว่าจะเอายังไงดีอะ <laughs> บางทีตัดสินใจไปแล้ว เราไม่เอาแล้ว ฉันจะไม่เอา ฉันไม่เอา ฉันไม่เอา อะไรอย่างเงี้ย แต่พอเกิดการมาง้อ การขอโอกาสคืนดีอย่างเงี้ย ก็ทำให้คุณหวั่นไหวใจไม่น้อย แต่อาจารย์มองในความสัมพันธ์นะ ถ้าเป็นความรักนะ การตัดสินใจเรื่องความรัก จบแล้วค่ะ ยังไงเสียต่อให้คุณแน่วแน่ที่จะไป แต่สุดท้ายแพ้ใจตัวเอง แพ้เสียงในหัว เสียงในหัวบอกว่ารักเขา รักเขา ให้โอกาสเขาสักหน่อย เออ จ้ะ ประมาณนี้นะคะ ก็ ก็ลองคิดดูว่าการตัดสินใจของคุณเนี่ย แน่วแน่แก้ไขหรือยัง แน่วแน่ที่จะไปแล้วหรือยัง นะ กลัวใจตัวเองอ่ะ แพ้เสียงในหัวน่า น่าดูเลยนะ ดินนะ ทำไมถึงแพ้เสียงในหัวล่ะ Two of Cups รักเขา ประมาณนี้นะจ๊ะ อ่ะ ขอให้โชคดีในการตัดสินใจใดๆก็ตาม สวัสดีค่ะ